สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกับนัท Silom Jewelry แล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามานะครับว่าที่ร้านสามารถทำกรอบพระหรือว่าเครื่องรางได้ไหมนะครับ ก็ทำได้นะครับ แต่ขั้นตอนการทำนั้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับนัท Silom Jewelry นะครับ อย่างที่ข้างต้นนะครับ เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับ ว่ากรอบพระเครื่องรางที่ร้านสามารถทำได้ไหมนัทสามารถทำได้นะครับ โดยทางโรงงานเราสามารถทำได้นะครับ โดยขั้นตอนการทำงานนะครับ ในการที่ทำกรอบพระหรือว่าเครื่องรางหรือว่า แหวนเพชรทุกชิ้นนะครับ ก็คือว่าเพื่อนๆสามารถบอกงบประมาณกับทางนัทได้เลยนะครับ เพื่อนๆมีงบประมาณให้เท่าไหร่นะครับ โดยที่ถามว่าทำไมต้องถามงบประมาณก่อนนะครับ โดยที่งบประมาณนะครับจะช่วยให้การสโคปงานทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นเพื่อนๆมีงบประมาณให้ 50,000 บาท 50,000 บาทนัทก็จะดูว่า 50,000 บาทนี้คือเพื่อนๆจะได้ทองกี่เปอร์เซ็นต์ ได้เพชรน้ำเท่าไหร่ เพชรไซส์ไหนนะครับ แล้วก็ขนาดงานประมาณไหนนะครับ สามารถทำได้ไหมนะครับ โดยที่เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ หรือว่ากังวลในชิ้นงานนะครับ ว่าทองจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ เพชรจะได้ตรงคุณภาพไหม เอาปัญหาเหล่านี้นะครับ โยนมาให้นัทครับ นัทจัดการให้ครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับสามารถไปดูรีวิว หรือว่าดูการการันตีของลูกค้า หรือว่าเพื่อนๆที่เคยมาสั่งงานกับทางร้านได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆที่สั่งงานไปแล้วไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ กับผลงานที่ทำนะครับ ตัวอย่างเช่น เครื่องรางชิ้นนี้นะครับ หลวงปู่ยิ้ม เสือหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ
ครับนี่ก็เป็นเสือหลวงปู่ยิ้มนะครับ วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรีที่ลูกค้านำมาให้ทำนะครับกรอบฝังเพชรประดับทับทิมชิ้นนี้เป็นทองตัวเรือน 90% เต็มนะครับ พร้อมใบวารันตีทองนะครับ เสือหลวงปู่ยิ้มองค์นี้นะครับ สามารถหมุนได้ลูกค้าบอกว่าขอให้หมุนได้ โชว์ใส่ได้ทั้งสองด้าน ลูกค้าบอกว่าขอหันไปทางซ้ายเมตตา หันไปทางขวาเพิ่มบารมี ได้เสริมหนุนนำดวงสำหรับผู้สวมใส่สร้างบารมีให้แก่ตัวเอง โดยกรอบด้านนอกได้ประดับเพชรแท้คัดเพชรทีละเม็ด เพชรน้ำขาวไฟดี โดยแบบเราจะคั่นด้วย ทับทิมเหลี่ยมสวยเนื้อสะอาด เสือหลวงปู่ยิ้มองค์นี้นะครับ เนื้อเก่าเนื้อฉ่ำมาก เป็นงานงาเก่าแกะมือ ลงอักขระด้วยตัวหลวงปู่เอง โดยผมดีไซน์นะครับจะให้มี 3 ห่วงเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไปต่อกับข้อสร้อยได้ และห้อยเสริมพระอีกองค์ด้านล่าง และได้ใช้ช่างฝีมือฉมังมากด้วยประสบการณ์ แทงลาย infinity จีน หรือลายประแจจีนนี้เสริมให้เสือองค์นี้เข้มขลังมากขึ้น วันไหนอยากให้ได้เรื่องเมตตาก็ให้หมุนทางด้านซ้าย วันไหนอยากให้หนุนนำบารมีก็หมุนทางด้านขวา พอหมุนมาแล้วจะเพิ่มตรงสลักล็อกให้ชิ้นงานล็อกไม่มีเคลื่อน งานเป็นงาน Jewelry ขึ้นชิ้นต่อชิ้น แบบไม่มีซ้ำลายไม่มีก๊อป เพื่อแบบที่ลูกค้าต้องการ ลาย Infinity จีนนี้หรือลายประแจจีน ลายมหาเฮง มีกินมีใช้ไม่สิ้นสุด งานสั่งทำแบบนี้นะครับ หรือว่างาน customize ต่างจากงานสำเร็จตรงที่มีแค่ชิ้นเดียว ขึ้นมาชิ้นต่อชิ้น แบบต่อแบบองค์ต่อองค์ ได้งานตรงแบบที่ลูกค้าต้องการ ชิ้นงานจะได้มีเอกลักษณ์เฉพาะตามแบบฉบับที่ลูกค้าต้องการ สามารถลดเพิ่มเติมแต่งตามแบบฉบับของเรา เลือกทอง เลือกสีเพชร เลือกเปอร์เซ็นต์ทอง เลือกพลอย และเลือกคุมงบประมาณ ตามแบบตามที่งบที่เราอยากได้ เพื่อนๆลองมองและดูรายละเอียดของชิ้นงานนะครับ การฝังเราใช้กล้องไมโครสโคปในการฝังงาน เพื่อให้ได้ชิ้นงานที่ละเอียด และปราณีตแบบฉบับช่างฝีมือไทย เสือหลวงปู่ยิ้มองค์นี้นะครับ ค่อนข้างเก่ามากดูจากเนื้อนะครับ เนื้อฉ่ำเงาวาว เนื้อสีเหลืองจัด มีสีค้ำเหลือง มีสีเหลืองอ่อนและแก่ ตามแบบฉบับงาเก่าเก็บ ทำงานกับ Silom Jewelry มั่นใจได้ชัวร์นะครับ ว่าจะได้เพชรแท้พลอยแท้ ตรงคุณภาพตรงเกรดที่คุยกันนะครับ ทองแท้เต็มเปอร์เซ็นต์
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับงานเสือหลวงปู่ยิ้มนะครับ งานแบบนี้ไม่มีที่ใดทำแน่นอนนะครับ ไม่ซ้ำแบบใครนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบผลงานหรือว่าอยากได้งานแบบนี้หรือว่าแบบไหน หรือว่ากรอบพระแบบอื่น ก็สามารถติดต่อสอบถามนะได้ที่ @Silomjewelry ด้านล่างนี้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นัดรังสรรค์ชิ้นงานชิ้นต่อๆไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดอยากจะให้ นัดรังสรรค์ผลงานให้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันนะครับที่ @Silomjewelry นะครับ มีแอดด้านหน้านะครับ at sign ด้านหน้านะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับนัด Silom Jewelry เพราะกรอบพระชิ้นนี้เราสร้างมาเพื่อคุณฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ